同学们好，今天我们又见面了。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ欢迎来到中文课 ยินดีต้อนรับสู่วิชาภาษาจีนนะคะ ผู้ปกครองและเด็กๆ สามารถสแกน QR Code ตรงนี้มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 我们还是在第7课 ก็คือบทที่ 7 นะคะ 家庭 แปลว่า ครอบครัวนั่นเองค่ะ ปู่ 爷爷 爷爷 ย่า แปลว่า 奶奶 再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 奶奶 พ่อ怎么读呢 พ่ออ่านว่ายังไงเอ่ย 对了 爸爸 爸爸 แม่ออกเสียงว่ายังไงเอ่ย 对了 读妈妈 妈妈 นะคะ คนนี้คือใครเอ่ย พี่ชาย ภาษาจีนพูดยังไงเอ่ย 怎么说呢 哥哥 哥哥 哥哥的旁边是谁呢 ข้างๆ พี่ชายคือใครเอ่ย 对了 ถูกต้องค่ะ 弟弟 弟弟 แปลว่าน้องชายนั่นเองค่ะ 接下来 ต่อไปนะคะ 这是谁呢 นี่คือใครเอ่ย น้องสาว ภาษาจีนพูดยังไงเอ่ย 怎么说 妹妹 妹妹 另一个呢 อีกหนึ่งคนล่ะคะ พี่สาว 怎么说呢 พูดว่ายังไงเอ่ย 姐姐 再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 姐姐 对了 真棒 เก่งมากค่ะ 好，我们来看今天的内容。มาค่ะ เรามาดูเนื้อหาในวันนี้กันนะคะ 他是谁？他是谁？แปลว่า เขาคือใคร 他是我爸爸。再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ 他是我爸爸。แปลว่า เขาคือพ่อของฉันนั่นเองค่ะ 同学们，图中是谁呢？จากรูปนี่คือใครเอ่ย那句子我们要怎么说呢？เราต้องพูดเป็นประโยคว่ายังไงเอ่ย他什么？很好 เก่งมากค่ะ 他是我姐姐。他是我姐姐 แปลว่าอะไรคะ是什么意思呢？แปลว่า เขาคือพี่สาวของฉันนั่นเองค่ะ 这是谁呢？นี่คือใครเอ่ย对了爷爷ถูกต้องค่ะ และเราต้องพูดเป็นประโยคว่ายังไงคะ怎么说呢？好，他是我爷爷。再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师นะคะ他是我爷爷แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า เขาคือ คุณปู่ของฉันนั่นเองค่ะ可爱的小宝宝，这是谁呢？เด็กน้อยคนนี้คือใครเอ่ย对了，他是我弟弟。再一遍 อีกหนึ่งรอบนะคะ他是我弟弟แปลว่าอะไรเอ่ย是什么意思呢？แปลว่า เขาคือ น้องชายของฉันนั่นเองค่ะ谁答对了呢？ใครตอบถูกบ้างเอ่ย接下来图中是谁呢？จากรูปนี้คือใครคะ对了，他是我妹妹。他是我妹妹แปลว่าอะไรคะ对了真棒ถูกต้องค่ะ เขาคือ น้องสาวของฉันนั่นเองค่ะ。
我们再来复习一下เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ第一个图片รูปที่หนึ่งค่ะ这是谁呢นี่คือใครเอ่ย对了爸爸ถูกต้องค่ะ我们要怎么说呢句子เราจะต้องพูดเป็นประโยคว่ายังไงคะ他是我爸爸他是我爸爸แปลว่าอะไรคะเขาคือพ่อของฉันนั่นเองค่ะ这是谁呢นี่คือใครเอ่ย他是我妈妈再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ他是我妈妈แปลว่าอะไรเอ่ย是什么意思呢妈妈ก็คือแม่ถูกไหมคะแสดงว่าทำไมเอ่ยเขาคือแม่ของฉันนั่นเองค่ะ好这个呢他是谁呢เขาคือใครเอ่ย对了哥哥ถูกต้องค่ะ他是我哥哥再一遍เด็กๆค่ะพูดตามเราซื้ออีกหนึ่งรอบนะคะ他是我哥哥แปลว่าอะไรเอ่ยเขาคือพี่ชายของฉันนั่นเองค่ะ好这个小女生是谁呢เด็กผู้หญิงคนนี้คือใครเอ่ย对了她是我姐姐再一遍อีกหนึ่งรอบนะคะ同学们跟老师读อ่านออกเสียงตาม老师ค่ะ她是我姐姐是什么意思呢แปลว่าอะไรเอ่ยเขาคือพี่สาวของฉันนั่นเองค่ะ真棒เก่งมากเลย今天的作业การบ้านในวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดรูปครอบครัวลงในกระดาษ A4 และระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆสามารถดูตัวอย่างได้เลยเราซื้อขึ้นตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ时间到了สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ同学们别忘了回去复习哦เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ今天老师要跟你们说再见了再见是什么意思呢วันนี้老师ต้องขอตัวทำไมเอ่ยลาไปก่อนแล้วแล้วคำว่า再见แปลว่าอะไรเอ่ยแปลว่าลาก่อนนั่นเองค่ะบ๊ายบาย。